ดีครับพี่น้องชาวเรียว เฟซบุ๊ก ตอนเช้าๆ พบกับผมออเดียวท่าวัดนะครับ แฟนเพจครูออเดียวนะครับ ก็ช่อง YouTube ทางเพจทางเรียว เฟซบุ๊ก ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้เช้าๆ กับบรรยากาศอยู่ที่ แม่น้ำมูลครับ วันนี้ พาพี่พน้องมาลุ้นเบ็ดราวนะครับเหยื่อลูกชิ้นนะครับ นะ ก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วสองตัววันนี้ก็มาลุ้นกันครับ ว่าจะมีติดไม้ติดมือไหม จะได้ นะ มีผลงานให้ชม นะครับอันนี้บรรยากาศช่วงเช้าก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาวิทน้ำกับเรือก่อนนะครับก่อนออกเดินทาง น้ำมูลก็ถือว่ายังไหลเชี่ยวอยู่นะครับตอนนี้ เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับเช้านี้อากาศพอดีพอดีครับไม่หนาวไม่เย็นนะครับ ไปครับ ครับพี่น้องไปลุ้นเป็นราวกัน ครับ เรียนที่ตักมาด้วย ที่ตักมาด้วยเพื่อจะมีตัว เพื่อจะมีได้สักสองหาง น้ำไหลเชี่ยวอยู่ เอ้ยไก่ใหญ่เอ้ย <coughs> หมานบนอ้อเสานี่หมานหมานเลยเด้อ หลอบคอยสร้างไหนเด้อหลอบยังอยู่อยู่ อ้าว ลุ้นพร้อมๆกันครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย สักตัวไหม เหยื่อยังอยู่เลย ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีมาเลย มีมามาเทะแต่ไม่โดนเบ็ด เหยื่อหรือเปล่า เยื่อ แหลกเว้ยเงียบอีกแล้วหมดเหยื่อ หมดเหยื่อสามเลยตัวนี้ ลาอะไรวะ เงียบอีกแล้ว ไม่มีสักตัวเลยก็ ลงมาแล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวมาครับเดี๋ยว แล้วครับตัวหนึ่ง เอา ใส่ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ก็พอต้มสด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นลูกพี่ เงียบก่อน อะไร ไม่ใหญ่ครับ พอได้ต้มอยู่ หนึ่งเต็มมาแล้ว มันหมานเด้อ เอา เต็มแรกมาแล้วครับผมวันนี้ มีอีกไหม ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่แห้วครับไม่แห้วเช้านี้ โอ้อันนี้มีมาเทะ เย็นต้องมาเติมแล้ว เทะ เย็นไม่หมดจะมีมาเทะ เงียบเลย ตัวนี้ อันนี้เดิน เงียบเลยครับ เงียบหมด เอา หมดแล้วครับพี่น้อง โอ้ย เต็ม บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง น้ำลด อ่ะพี่น้อง มาสรุปผลงานเบ็ดราวเหยื่อลูกชิ้นครับวันนี้ มาสรุปผลงานเบ็ดราวเหยื่อลูกชิ้นกันครับ ก็ถือว่า มีผลงานให้ชมนะครับ ท่วมหมานะครับเช้านี้ ก็นี่ครับ ได้มาหนึ่งหาง เทโพไซส์ประมาณสัก ห้าขีดนะได้อยู่แต่ก็พอได้ต้มอยู่ครับนี่ นี่ครับไซส์สวยๆครับพี่น้อง หนึ่งหางครับ เยี่ยมเลยนะครับเช้านี้ นะ ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ออเดียวท่าวัดนะครับแล้วก็เพจครัวออเดียวนะครับช่องเรียว Facebook ทุกช่องทางนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย นะ สำหรับ อี พี นี้ กล่าวคำว่าขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้อง